ทา
ปลา
บามึกและนี่คือเยลลี่สัตว์ เฮ้ย ไม่ได้พูดคำหยาบนะ สัตว์ที่ animal เพื่อนๆ มีแมวเนี่ยไดโนเสาร์นะ หอยทากปลาหมึกและปลา เพื่อนๆชอบตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์ เริ่มกันที่ น้องแมว <laughs> นี่คือกรงน้องแมว หรือนี่ น้องแมวจะอยู่ข้างในหรือเปล่าเนี่ย รอก่อนนะน้องแมว เดี๋ยวพี่จะช่วยเอง ช่วยน้องแมวเร็ว เจอแล้ว นี่คือกรงน้องแมวนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเปิดดูน้องแมวกัน นี่ข้างในเป็นอาหารแมว แต่พี่จะกินให้ดู เพราะว่ามันคืออาหารคน และได้น้องแมวมาน่ารักมาก
น้องแมวอยู่ในกรง น่าสงสารจัง เดี๋ยวพี่จะปล่อยเองนะ
น้องแมว น้องแมวหิวไหม นี่นะ เดี๋ยวพี่จะแกะอาหารให้กิน กินไหมน้องแมว พอละ กินแค่นี้พอ ที่เหลือพี่กินเอง อาหารน้องแมวเม็ดจิ๋วมากนะ มีสองสี ลองชิม
เฮ้ยเคี้ยวได้ด้วยอ่ะ
และอันนี้ก็จะเป็นลูกอมกลิ่นสตรอเบอรี่แล้วก็ราสเบอร์รี่นะเพื่อนๆดูสิ น่ากินมากอะ
และคือมันเคี้ยวได้แบบหนึบหนับด้วยนะเพื่อนๆ มีรสชาติแบบเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะอร่อยอ่ะอาหารแมว <laughs> แย่งแมวกินให้หมด ส่วนสัตว์ตัวที่2เดี๋ยวจะให้พี่ไทเกอร์มารีวิว รอแป๊บ
โอ้ย ให้พี่รีวิวเหรอ
หวัดดีพี่ไทเกอร์เป็นพี่ของทีเท่นะ วันนี้ทีเท่ให้พี่เนี่ยมารีวิวสัตว์ ซึ่งพี่ก็จะมารีวิวอันนี้เป็นปลานะที่พี่จับมาจากอเมซอนรู้จักไหมนะอเมซอนนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
เรามาดูปลาฉลามกัน ใช่ปลาฉลามหรือเปล่าเนี่ย นี่นะโอ้โห ตัวใหญ่นะเนี่ยตัวใหญ่นะเนี่ย
เอาละและนี่ก็คือปลานะน้องๆ จริงๆทีเท่มันควรรีวิวปลานะ ไปกินปลาสักหน่อยมันจะได้ฉลาดฉลาดนะอ่ะพี่จะลองชิมเลยละกัน แต่อย่าเลียนแบบนะอย่ากินคำใหญ่แบบนี้เดี๋ยวมันจะติดคอเยลลี่แบบหนุบหนับหนุบหนับหนุบหนับอ่ะเดี๋ยวพี่จะเหลือหางปลาเอาไว้ให้ทีเท่มันกินสักหน่อยละกันเอาไป
โหยพี่ เหลือแต่หางปลาไว้ให้ผมเหรอ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไปดูสัตว์ต่อไปเลย
หอยทากกำลังขึ้นต้นไม้อยู่แบบนี้ต้องจับมากินให้หมด
ดีแน่ แกขึ้นต้นไม้ปลอมเหรอ
และนี่ก็คือหอยทากที่เราจับมาได้
ให้ตายสิแกขึ้นต้นไม้ปลอมเหรอแกกินได้ยังไง เดี๋ยวเราจะมากินหอยกันจริงๆพี่ไทเกอร์ควรกินนะเพราะว่าพี่ไทเกอร์ชอบหอยเนี่ยต้นไม้จริงอยู่อันนี้ทำไมแกไม่กินอันนี้เนี่ย นี่ไง กินผิดฉันจะกินแกเองฮ่า อุ้ยน่ารักนะเนี่ยหรือจะเลี้ยงไว้ดี ทุกคนมันน่ารักมากเลยอ่ะดูดิหรือว่าเราจะเลี้ยงหอยทากดี หอมกินเลยละกัน <laughs> อย่ารีบหนัก อร่อยอ่ะ อย่าลืมเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนด้วยนะ ไปกินกันต่อ
ให้ตายเถอะและนี่ก็คือลูกไดโนเสาร์ที่พี่ขโมยมาจากแม่ไดโนเสาร์งานใหญ่แบบนี้ก็ต้องให้พี่เนี่ยเป็นคนทำมาพี่ไทเกอร์จะกินลูกไดโนเสาร์ให้ดู <laughs> นี่นะ โอ้โห กลิ่นหอมเหลือเกิน เฮ้ยแกกัดนิ้วฉันแล้วนี่ฉันจะกินแกเองให้ตายเถอะทำไมมันติดแน่นขนาดนี้ข้าจะกินอย่างไรนี่ ฮะหัวขาดไปเลย <laughs> ไม่เป็นไร กินอย่างนี้ก็ได้ เยลลี่อย่างหนึบหนับนุ่มว่ะนุ่มนุ่ม กินหางปลา อย่างไรฉันก็กินแกได้
พี่ไทเกอร์นี่ปลาหมึกเอ้า พี่ไทเกอร์ไปไหนแล้วอ่ะ สงสัยจะแอบกินไดโนเสาร์แน่ๆเลยเพราะว่ามันเหลือปลาหมึกอยู่อันเดียว นี่เยลลี่ปลาหมึก octopus gummy เดี๋ยวเรามาลองดูกันสักหน่อย นี่ด้านในนี่จ้าน่ากินไหมตรงนี้เขาบอกว่าเป็นโคลากับรสส้มนะนี่โคลาและอันนี้คือรสส้มสองตัวนี้เป็นแฟนกัน รักกันขนาดนี้แดกให้หมด อร่อยเพื่อนๆเห็นตรงสีดำๆไหมเนี่ยมันจะพ่นพิษได้หรือเปล่านะอุ๊ยพิษติดนิ้วเดี๋ยวจะลองกัดปากดูก่อน เราจะพ่นได้ไหม พ่นไม่ได้เลยติดนิ้วเลย และคลิปนี้ยังไม่จบเดี๋ยวเราไปดูขนมกันต่อไปเลยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยแสดงเดี๋ยวเราจะมากินขนมนี่กล่องสุ่มรูปสัตว์เอ้ยเดี๋ยวมาดูกันนะว่าได้สัตว์อะไรแต่ที่แน่ๆอันนี้เป็นจุ้งจุ้งจุ้งมินิกุ้งซารสมาล่านี่นะเห็นด้านในเลยแต่เดี๋ยวเรามาเปิดนี้กันก่อนดีกว่า Happy Farm Stick Candy นะเฮ้ยเฮ้ยได้มาทั้งหมด3อันนี่เขียวส้มแล้วก็ชมพูดูทั้งหมดเลยเปิดทีเดียว3ห่อไปเลยชมพูเป็นรูปวัว สีเขียวเป็นรูปน้องหมีแล้วหมีมันร้องยังไงอะแบะเฮ้ยนี่มันแพะ <laughs> และอันนี้ ลูกอมน้องเป็ดหมีเป็ดวัวเพื่อนๆชอบสัตว์ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์แต่พี่จะกินทุกตัวเลยสตรอเบอรี่สีเขียวอ่อนๆเหมือนเมลอนนะเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยใช่หรือเปล่าและกับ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 น้องเป็ด ออกรสส้มอ่อนๆพูดถึงน้องเป็ดพี่ยังมีอันนี้ด้วยนะ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่ได้มาแกะอันนี้ใครที่อยากดูคอมเมนต์บอกพี่ทีเท่ด้วยนะ เพราะเดี๋ยวเราจะมากินของเผ็ดของแซ่บกันก่อนกับมินิกุ้งซ่า มาดูกันเลยนะ มาดูกันว่าจะแซ่บซ่าแค่ไหน นี่นะเพื่อนๆกุ้งเป็นแฟนกันหรือเปล่ากินเลยละกัน
ไม่เผ็ดมาก เป็นรสหม่าล่านะ
โดราเอมอนขนมเซเว่นและกล่องสุ่มและรอบนี้จะเลือกสีเหลือง yellow มีดอีโต้อีโต้อีโต้เล่นมุกนี้อีกแล้ว
บามบามบามขนมโดราเอมอนและกล่องสุ่มสีเหลือง มาดูว่าจะมีอะไรพอรอ
ได้โก
เอาไว้เล่นยังไง เปิดตรงนี้ได้หรือเปล่าพี่ว่าอันนี้นะจะเป็นจานร่อน
โอ้ ออกแล้ว
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ภาพจับทันหรือเปล่านะ แต่เปิดแบบนี้ใส่เหรียญเข้าไปนะ แล้วก็ปิดยิงตรงนี้ แล้วก็ยิงตรงนี้นะ มันก็จะ
พุ่งออก แต่อย่าไปยิงใส่กันนะ เดี๋ยวตาบอด
ได้เวลามาดูโดเรมอนกันแล้ว มีใครเคยดูการ์ตูนโดเรมอนบ้าง เพื่อนๆชอบตัวละครอะไรกัน โดเรมอน โดเรมี่ โดบิตะ ชิซุกะ ไจแอนหรือว่าซูนิโอ เดคิซุงิหรือเปล่า เพื่อนชอบใครก็ลองคอมเมนต์มานะ และข้างในมี ขนม โดเรมอน นี่คือพวงกุญแจนะเพื่อนๆ มีให้สะสมถึง 12 แบบนี่ มีให้สะสม และพี่ก็ได้แบบนี้มา เอาไว้ห้อยกระเป๋าได้นะเนี่ย และขนมเป็นเวเฟอร์ชานิดแท่งนะเพื่อนๆ พี่เทให้ดู นี่
เป็นเวเฟอร์สอดไส้ chocolate
เฮ้ยอร่อย ฟินมาก นี่คือเรื่องราวในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ทีเท่ด้วย ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับ